วิธีนั่งคาร์ซีทสำหรับลูกน้อยออกจากโรงพยาบาลมาบ้าน เป็นไงไปดู ตอนนี้นางแบบของผมกำลังกินนมอยู่ ในเดือนแรกเรานั่งคาร์ซีทออกจากโรงพยาบาลมาบ้าน และนั่งจากบ้านไปโรงพยาบาล เดือนหนึ่งเราจะนั่งแค่กี่ครั้ง 2-3 ครั้งเรานั่งไม่เยอะ ลูกออกมาเนี่ยตัวเขาเล็กนิดเดียว ความสูง 50 เซนติเมตรซึ่งตัวคาร์ซีทของเรามันยาวมาก มันใหญ่มาก เวลาขาเขามาพาดตรงนี้พาดไม่ถึงเพิ่งออกโรงพยาบาลก็ประมาณ 5 วันใช่ไหมครับ 5-3 วันเนี่ยเขาจะนั่งยังไง ก่อนอื่นเราต้องห่อตัวลูกเราก่อนครับ ให้แน่นเรียบร้อยแขนชิดนะครับนะฮะนี่ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บก็เอาก้นเขามาวางบนคาร์ซีทขาเขาอยู่ไหนไม่รู้ ขาเขาอาจจะงอเป็นกบไชโยอยู่ เราอาจจะไม่ต้องรัด belt ให้แขนเขาโผล่ออกมาก็ได้ห่อตัวห่อขาแล้วก็รัด belt จบครับ ลูกน้อยของเราเต็มที่เขาจะอยู่บนรถได้แค่ 1 ชั่วโมง แล้วเขาจะร้อง บางคน 30 นาทีร้องเขาจะเหนื่อย แล้วก็วางแผนในการเดินทางให้ดีว่า คุณจะสามารถพาลูกกลับถึงบ้านด้วยเวลากี่นาที เด็กในช่วงแรกเกิดเขาจะนอน 3 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมากินนมใช่ไหมฮะ เวลาจะเดินทางกล่อมเขานอนก่อน กินนมให้อิ่มก่อนห่อตัวให้เรียบร้อย พอเขาหลับปุ๊บเอาขึ้นคาร์ซีทแล้วออกรถเลยครับ เขาจะได้ไม่งอแง นี่คือเทคนิคที่ผมทำนะ กินให้อิ่ม นอนให้เรียบร้อย เอาขึ้นคาร์ซีทขับรถเดินทาง เดือนหนึ่งไปหาหมอแค่ 2 ครั้งถ้าห่อตัวอย่างที่ผมว่าไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเกิดกลับบ้านคุณปู่กลับบ้านคุณย่านี้ก็ต้องวางแผนนะครับว่าจะใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ ไม่งั้นตื่นมาระหว่างทางนี่งานเข้านะ <laughs> แล้วจะอุ้มกินนมบนรถก็ลำบากนะนี่ครับฝากไว้แค่นี้อาจจะถูกอาจจะผิดยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเอาลูกนั่งคาร์ซีทและเขาจะไม่งอแง สวัสดีจ้า